การตัดขาดจากโลกภายนอกเมื่อเกือบครึ่งศตวรรษ ทำให้เมื่อเปิดประเทศ 10 ปีที่แล้วเมียนมายังคงเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งน้ำแร่ธาตุและป่าไม้ สินค้าส่งออกที่สำคัญจึงเป็นสินค้าเกษตรและทรัพยากรธรรมชาติต่างๆเช่นข้าวอัญมณีก๊าซธรรมชาติ และในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานี้เองสินค้าอีกอย่างที่มาแรงและกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดโลกคือเส้นผม สิ่งที่ถูกผูกโยงไว้กับพุทธศาสนาและตัวตนของความเป็นหญิง ผู้หญิงกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันอยู่ในเพิงเล็กๆในตลาดที่จอแจและวุ่นวาย หนึ่งในนั้นนั่งอยู่หน้ากระจกเงาบานเก่าๆมองดูคมกรรไกรตัดฉับบนผมของเธอทีละปอยทีละปอย จากผมยาวถึงกลางหลังหรือเอวกลายเป็นผมสั้นประบ่า หลังจากตัดผมแล้วบางคนยิ้มแย้มพอใจ บางคนนิ่งเงียบ บางคนหลั่งน้ำตา ในทางวิทยาศาสตร์เส้นผมคือส่วนของเซลล์รากผมที่ตายแล้วทับถมกันจนเป็นเส้นยาวไปเรื่อยๆบทบาทที่แท้จริงของเส้นผมคือการทำหน้าที่ปกป้องหนังศีรษะ แต่ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเส้นผมเป็นมากกว่านั้น ทั้งเครื่องบ่งบอกสถานภาพ ใช้สร้างภาพลักษณ์ตัวตนหรือใช้เป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่งบางอย่าง วัฒนธรรมร่วมอย่างหนึ่งของชาวตะวันออกคือศีรษะหรือหัวและเส้นผมนั้นคือของสูง สำหรับผู้หญิงชาวเมียนมา นอกจากจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับศรัทธาในศาสนา ผมคือความงามความภาคภูมิใจและศักดิ์ศรีของความเป็นสตรี แต่วันนี้ใครหลายๆคนยอมสูญเสียผมที่ไว้มาตั้งแต่เด็กเพื่อปากท้องและครอบครัว สามีตกงาน ค่าเช่าบ้านค่านมลูก บีบคั้นให้หญิงสาวคนนี้ต้องยอมขายผม
အိမ်ကတောကတက်လာတာအလိန်ခံရတဲ့ရွာမျိုးမှာကိုရောအဲ့ဒါစားဖို့နေရေးအတွက်ကောလူငါအိမ်ငါးကရောပေါ့
You have baby.
မျိုးသားမျိုးကတောကနေမျိုးတက်လာတော့လေအလုပ်လိုက်ရှာအလုပ်မရသေးဘူး။
จังหวะชีวิตของชาวเมียนมาทั่วไปยังคงดำเนินไปอย่างเนิบช้า ความเปลี่ยนแปลงต่างๆไม่ได้ถาโถมเข้ามาเหมือนพายุ แต่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาทีละเล็กทีละน้อย ผู้หญิงอย่างนิยมสวมชุดพื้นเมืองคือลองจีกับเสื้อแขนยาวติดกระดุมหน้าหรือป้ายข้าง ผู้ชายไม่น้อยสวมเชิ้ตกับลองจีตาหมากรุกเขียวหมากหยับๆปะปนไปกับคนที่สวมเสื้อยืดกางเกงยีนแบบสมัยใหม่ มอเตอร์ไซค์ในซอยและรถยนต์หนาแน่นบนถนน สินค้าอุปโภคบริโภคจากต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตปัจจุบัน ร้านรับซื้อเส้นผมกระจัดกระจายอยู่หลายแห่ง เหมือนร้านเสริมสวยหรือร้านขายของที่มีอยู่ตามตรอกซอกซอยของชุมชน สะท้อนถึงความเฟื่องฟูของธุรกิจขายผมที่นี่ แต่ว่าถึงแม้จะขัดกับความรู้สึกแล้วก็ธรรมเนียม แต่ว่าผู้หญิงจำนวนมากที่นี่จำเป็นต้องขายผม เพราะว่าความจำเป็นทางเศรษฐกิจ ดิฉันมาอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่ง ซึ่งใกล้กับเขตอุตสาหกรรมนะคะ ที่นี่จะมีร้านรับซื้อผมจำนวนมากค่ะ มาเนนเปิดร้านรับซื้อผมอยู่ตลาดแห่งนี้มานานแล้ว ลูกค้าของเธอคือบรรดาหญิงสาวที่ทำงานในโรงงาน บางคนเดินทางมาจากเมืองข้างเคียง
20လောက်တော့ရှိပြီလောက်တာတော့အိမ်ထောင်မကျခင်တည်းကလောက်တာမိဘတွေလက်ထက်မှာတော့အရောင်းအဝယ်ကတော်တော်ကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ကိုမလုပ်တတ်တဲ့ခါကျတော့သိပ်ပြီးတော့အဆင်မပြေဘူးအိမ်ထောင်ကျပြီးကမှဒီစီးပွားရေးကအခုကျတော့အခုအိမ်ပိုင်ယာပိုင်နဲ့အရင်တော့အိမ်ငှားနေရတာပေါ့အခုကျအိမ်ပိုင်ယာပိုင်နဲ့ကျတော့အဆင်ပြေသွားတယ်လေအဆင်ပြေသွားတာဒီဆံပင်လုပ်တာလည်းပါတယ်အဲ့လိုမျိုးလေးဆံပင်လုပ်တဲ့ဟိုကိုကျန်တဲ့စီးပွားရေးတော့ဘာစီးပွားရေးမှမရှိဘူးလေဒီဆံပင်အရောင်းအဝယ်နဲ့ပဲအဲ့လိုမျိုးဖြစ်တာ
ลูกค้าของเธอยอมตัดผมขายด้วยสาเหตุแตกต่างกันไป บางคนขายเพราะต้องการเงินค่าเช่าบ้าน ค่านมลูก แต่บางคนขายเพื่อเอาเงินค่าผมไปทำบุญ แม้จะขัดสนเงินทอง แต่ศรัทธายังเหนียวแน่นและลึกซึ้งในพุทธศาสนาทำให้ผู้หญิงเมียนมาจำนวนมากยอมสละสิ่งสูงค่าอย่างเส้นผม เพื่อได้เงินไปทำบุญ มีกรณีที่ผู้หญิงนับหมื่นคนยอมตัดผมขายเพื่อนำเงินมาสร้างวัดถนนหรือสะพาน
အခုလိုမျိုးဒီရာသီမှာတော့ရောင်းတာများတယ်များတယ်ဆိုတာသူကလှူရေးတန်းရေးအတွက်ကိုတချို့ကဖြတ်ကြတာများတဲ့အခါကျတော့ဖြတ်တဲ့လူတွေရှိရပိုများတယ်နောက်ပြီးတော့ဘာလဲဆိုတော့တချို့ကလည်းပူတာမခံနိုင်ဘူးလေပူတာမခံနိုင်တဲ့အခါကျတော့ဘူးစက်ရုံလုပ်ရတယ်မလားစက်ရုံလုပ်တော့ခေါင်းပေါင်းတယ်ဘာနဲ့ကျတော့အဲ့ဒါအဆင်မပြေတော့ဖြတ်ကြတာလည်းရှိတယ်အခုကလှူချင်လို့သက်သက်လှူချင်လို့ဖြတ်တာလည်းရှိတယ်ဟမ် ဒီဟာကိုဈေးပြောဒါကျတော့ဟွာဈေးလောက်ပဲရှိတယ်
มาเนนใช้ไม้เมตรวัดความยาวของผมและสำรวจคุณภาพเส้นผมอย่างชำนิชำนาญ
ငါးသိန်းဈေးကိုအများဆုံး
เจรจาต่อรองราคา หากตกลงกันได้ก็จะหยิบกรรไกรตัดแยกออกมาตัดทีละช่อ ผมที่ถูกตัดออกมาแล้วจะถูกชั่งอย่างระมัดระวังด้วยเครื่องชั่งโบราณที่มีแขนสองข้าง ปลายคันแขวนถาดสำหรับวางของที่จะชั่งข้างหนึ่ง และลูกตุ้มน้ำหนักอีกข้างหนึ่ง เป็นเครื่องชั่งแบบละเอียดที่ใช้ชั่งทองคำและก็เป็นเช่นนั้น
မကြီးများတာ
ผมของพวกเธอมีค่าเหมือนทองคำ สาวๆที่มาตัดผมขายวันนี้มีเงินติดมือกลับบ้านคนละไม่ต่ำกว่า 2,000 ถึง 3,000 บาท เป็นจำนวนเงินที่มากโขในประเทศที่ค่าแรงขั้นต่ำไม่ถึง100 บาทต่อวัน How much is it, this one?
ဒီကတသိန်းဒီက9000ခွဲ
This is $90. It's beautiful, no? It's expensive because it's long and beautiful, right? Oh, wow.
ဒါရှေ့ဘက်မှာမဟုတ်ဘူး။
รอยยิ้มที่สะท้อนออกมาจากกระจกเงาบานเก่าๆที่มีรอยร้าวนั้นดูมั่นใจกับการตัดผมครั้งนี้ ขณะที่หญิงสาวคนนี้ยังคงสะอึกสะอื้นแม้จะตัดผมเสร็จไปแล้วก็ตาม แต่ไม่ว่าจะร้องไห้หรือมั่นใจ พวกเธอออกจากร้านด้วยผมทรงใหม่และเงินที่เพียงพอในการต่อชีวิตไปอีกหลายวันหรือเป็นเดือน เอกลักษณ์ความงามของผู้หญิงชาวเมียนมาที่เป็นที่รู้จักกันดีนั้นนอกจากจะเป็นผิวพรรณเนียนละเอียดเกลี้ยงเกลาจนเป็นที่เลื่องลือแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือเส้นผมที่เงางามดำขลับ ที่มาของความงามสลวยคือการสระผมด้วยสมุนไพรพื้นเมืองและบำรุงด้วยน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ชโลมผมเพื่อความเงางาม ให้กลิ่นหอมอ่อนๆและทำให้ผมไม่พันกัน เส้นผมธรรมชาติที่ไม่ผ่านความร้อนการดัดแปลงและสารเคมีแบบนี้เองที่กำลังเป็นที่ต้องการอย่างมาก ในธุรกิจความงามอย่างการทำวิกผมและต่อผมทั่วโลก ธุรกิจส่งออกเส้นผมของเมียนมาจึงขยายตัวอย่างรวดเร็วใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกรองจากอินเดียและตูนิเซีย ผมที่ถูกตัดจากร้านหรือในเพิงเล็กๆในตลาดที่เราเห็นในที่สุดจะถูกส่งมาขายต่อที่โรงงาน ฮัลโหล Hi แล้วผมที่เราเห็นจากร้านตัดผมหรือว่าจากร้านที่ไปรับซื้อที่บ้านนะคะในที่สุดก็จะมาอยู่ที่โรงงานนะคะนี่จะเป็นหนึ่งในโรงงานที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปในพม่าแล้วก็จะเป็นโรงงานที่เขาจะมาจัดการกับเส้นผมก่อนที่จะส่งออกค่ะ ที่นี่คือหนึ่งในโรงงานรับซื้อแปรรูปและส่งออกเส้นผมที่มีอยู่มากมายหลายสิบแห่ง มินซอโออยู่ในธุรกิจขายผมมากว่า 10 ปีแล้ว อาชีพมัคคุเทศก์ทำให้เขาได้รู้จักนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลที่จุดประกายเรื่องการขายผมให้กับเขา
He suggests because he saw long hair girls in Myanmar. In a restaurant, receptionist girl is very nice long hair, and <laughs> he happy to suggest that, oh, means oh, you can make this business, can be rich like that. <laughs>
เกือบ 10 ปีในธุรกิจส่งออกผม ทุกวันนี้เขามีโรงงานหลายแห่งและพนักงานนับร้อยคน ภายในโรงงานทุกคนง่วนกับงานตรงหน้า เป็นงานที่ทำด้วยมือทั้งหมด เส้นผมเล็กละเอียด เรียบลื่นและแข็งแรงของผู้หญิงเมียนมา ได้รับความนิยมทั้งยุโรป อเมริกา จีน แอฟริกา ระหว่างการสนทนาจึงมีออเดอร์และการเจรจาทางโทรศัพท์เข้ามาหลายราย
Use but my India friend
Your Indian friend just call you.
live in my house.
In the
He sell his hair, waste hair ball. He also bring his process hair. So he want to make a judgment according to quality. Who likes, who come to Myanmar and likes the price and the quality too much.
กรรมวิธีการทำวิกจากผมมนุษย์เริ่มต้นด้วยการล้างทำความสะอาดและฆ่าเชื้อ จากนั้นนำผมไปทำให้แห้ง โดยจะใช้วิธีทำให้แห้งตามธรรมชาติ คือการตากแดดและผึ่งลมเท่านั้น ผมที่แห้งสนิทแล้วจะถูกแบ่งเป็นช่อ ใช้สองมือของคนสางผมเข้าด้วยเครื่องมือที่คล้ายกับแปรงขนาดใหญ่ที่ถูกตอกตรึงไว้บนโต๊ะ เส้นผมที่ไม่สมบูรณ์จะถูกสางออกไป เหลือเฉพาะเส้นที่เรียบตรงและถูกตัดแต่งให้ยาวสม่ำเสมอเท่ากัน ผ่านการคัดเลือกเส้นผมสีขาวและเส้นไม่สมบูรณ์ที่หลุดรอดมาด้วยสายตาและมืออีกครั้ง ช่อผมที่สะอาดและสางเรียบร้อย จะถูกนำไปแปรรูปเป็นวิกผมและ hairpiece ในแบบต่างๆ ทั้งสั้นและยาว ตรงและหยิก รวมไปถึงทำสีในเฉดต่างๆ อีกด้วย ผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่นิยมมากที่สุดคือผมหยิกเป็นลอน ซึ่งมีทั้งลอนผมหยิกแบบธรรมชาติและลอนที่ทำขึ้นเอง เพราะจุดแข็งของเส้นผมจากเมียนมาคือความบริสุทธิ์ การทำลอนผมจึงต้องอาศัยวิธีธรรมชาติเช่นกัน คือใช้มือคนม้วนช่อผมให้แน่นเข้ากับแกนไม้ทีละช่อ ก่อนจะนำไปอบไอน้ำให้ลอนอยู่ตัว สินค้าจากเส้นผมของที่นี่มีทั้งวิกผมสำเร็จรูปแบบสวมได้ทันที และ hairpiece หรือผมที่เป็นช่อ เป็นแพรหรือเป็นแผง วิกผมและ hairpiece เหล่านี้ถูกส่งออกไปทั่วโลก ใครอยากได้ผมทรงใหม่แบบทันใจ ก็ใช้วิกผมทรงต่างๆ สวมทับผมเดิม ใครต้องการตกแต่งเพิ่มเติมให้ผมดูหนาหรือยาวขึ้นหรือหยิกเล็กน้อย ก็เลือกใช้ hairpiece เฉพาะส่วน ผ่านทุกกระบวนการแล้วนี่ก็คือ Final Product ของผมนะคะ ซึ่งเตรียมพร้อมที่จะส่งออกไปต่างประเทศ ราคาล่ะคะ ราคาก็ถ้าเป็นจากตลาด เราจ่ายอยู่ประมาณ 50 US ดอลลาร์ มาถึงที่นี่ก็จะอยู่ประมาณ 150 นะคะ เพิ่มขึ้นประมาณ 3 เท่า แต่นี่น่าจะราคาหลายอยู่เพราะว่ามีอยู่หลายช่อ ผมที่เป็นที่ต้องการและเป็นผมที่ได้ในราคาสูงในตลาดซื้อขายเรียกว่า Virgin Hair หรือผมบริสุทธิ์ เป็นผมที่สะอาดปราศจากสิ่งเจือปนและมลภาวะต่างๆ เส้นเล็กละเอียดเรียบลื่นและแข็งแรง Virgin Hair ช่อหนึ่งราคาไม่ต่ำกว่า 200 ดอลลาร์สหรัฐ บางทีขึ้นไปถึง 400 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วแต่ความยาวและน้ำหนัก แต่ผมแบบนี้หายากขึ้นทุกวันทำให้ตอนนี้ผมแบบไหนก็แทบจะขายได้หมด กระสอบบรรจุผมเรียงซ้อนๆกันอยู่ที่มุมหนึ่ง ข้างในคือเศษผมที่กระจัดกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ซึ่งเหลือจากการสางเอาผมสมบูรณ์และสม่ำเสมอออกไป เพราะผมยาวหายากขึ้น เศษผมที่ร่วงหล่นจึงเป็นที่ต้องการ ถึงแม้วิกผมและ hairpiece ที่ได้จากเศษผมจะใช้เวลาผลิตนานกว่า และมีอายุการใช้งานสั้นกว่า แต่มันก็ยังขายได้เช่นกัน แม้ว่าธุรกิจขายผมจะเฟื่องฟูมากแค่ไหน แต่ผู้หญิงเมียนมาจำนวนไม่น้อยก็ยังคงยืนยันที่จะเก็บผมยาวของตัวเองไว้เช่นเดิม ตามท้องถนนทั่วไป พวกเธออยู่ในชุดพื้นเมืองสีสันสดใส ใบหน้าเหลืองนวลด้วยสมุนไพรบำรุงผิวอย่างทานาคา ผมมวยมุ่นที่ท้ายทอยหรือปล่อยยาวสยายเต็มแผ่นหลัง พิวพิวกล้าวเก็บผมไว้อย่างเรียบร้อยตามแบบสมัยก่อน มองดูไม่รู้เลยว่ามันยาวแค่ไหน จนกระทั่งเธอค่อยๆปล่อยมันออกมาให้เราดู
ဟိုဆံပင်ရှည်ကငယ်ငယ်တည်းနဲ့အဲ့ဆံပင်ရှည်ကိုသဘောကျတာ။သူများတွေဆံပင်ရှည်ထားတာကိုမြင်ပြီးတော့အဲ့သဘောကျတာပေါ့နော်။ငယ်တည်းကအမေကလည်းဆံပင်ကောင်းအမေဘက်ကအမေရောအဖေဘက်ကအမေရောဆံပင်နဲ့အရမ်းကောင်းကြလေ။အားကြောင့်သဘောကျတယ်။အမေတော်မှဆံပင်ကများလုံးတော့လေဖြတ်ပြီးတော့မှအဲ့လိုမျိုးဆံပင်အတုတော့လုပ်တော့အငယ်တုန်းကသဘောကျလို့ဆိုရင်ဆံပင်အတုတပ်ပြီးတော့နေတယ်သဘောကျလို့ဆံပင်ရှည်ထားတော့ယဉ်ကျေးတယ်လို့ထင်တာပေါ့အမျိုးမြန်မာမျိုးသမီးတွေလေ။ဆံပင်တိုတဲ့ကျတော့သိပ်ပြီးလေသဘာဝသဘောမကျကြပေါ့။ဆံပင်ရှည်နေဆိုရင်ရုပ်မလှရင်နေကြည့်ရတဲ့လူကယဉ်ကျေးတယ်ပေါ့သိမ်မွေ့တယ်ပေါ့အဲ့လိုပုံစံမျိုး။
ชาวเมียนมามีคำเปรียบเปรยโบราณที่ว่าความแข็งแกร่งของผู้ชายคือกล้ามเนื้อ ความแข็งแกร่งของผู้หญิงคือเส้นผม ผู้หญิงชาวเมียนมาจำนวนมากยังคงมีเส้นผมยาวสลวยเหมือนในอดีต ต่างไปก็ตรงที่ความแข็งแกร่งของพวกเธอนั้นสามารถแปลเป็นเงินได้ ทุกวันนี้อาจจะมีเทคโนโลยีที่สามารถผลิตวัสดุต่างๆมาใช้ทำวิกผมและ hairpiece แล้ว แต่เส้นผมจริงตามธรรมชาติแบบ Virgin Hair ยังคงเป็นที่ต้องการอย่างไม่มีอะไรมาทดแทนได้ หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณาบัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ